ในเช้าวันหนึ่งที่ท้องฟ้าโปร่งใส นกน้อยร้องเพลงเสียงใสไปทั่วท้องทุ่ง มีนา สาวน้อยจากเมืองกรุงที่เพิ่งเดินทางมาถึงไร่พฤกษ์ตะวัน ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา เธอมาเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่และหาความสงบใจ ที่นี่สวยจังเลย กลิ่นหอมของสตรอเบอรี่นี่ช่างสดชื่นจริงๆ ขณะที่เธอกำลังเดินดูรอบๆไร่ ชายหนุ่มร่างสูง ใบหน้าเข้ม พฤกษ์เจ้าของไร่ที่ดูแลไร่สตรอเบอรี่มาตั้งแต่รุ่นปู่ เดินเข้ามาทักทาย คุณเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่ของเรา ขอบคุณค่ะ ฉันชื่อมีนา เพิ่งมาถึงที่นี่เองค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมพฤกษ์เป็นเจ้าของไร่ที่นี่ ถ้ามีอะไรที่คุณอยากรู้ หรืออยากได้ให้ความช่วยเหลือ บอกผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากค่ะคุณพฤกษ์ ที่นี่น่าอยู่มากเลยค่ะ ฉันแค่ต้องการหาความสงบ และคิดว่าไร่ของคุณคงจะเป็นที่ที่ดีที่สุด คุณคิดถูกแล้วล่ะครับ ที่นี่เงียบสงบ และมีธรรมชาติรอบตัว ถ้าคุณชอบธรรมชาติ ที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจแน่นอน มีนารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในไร่พฤกษ์ตะวัน เธอเริ่มรู้สึกว่าที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ที่เธอต้องการเพื่อค้นหาความสุขที่แท้จริง หลายวันผ่านไป มีนาเริ่มคุ้นเคยกับชีวิตในไร่ เธอได้เรียนรู้การเก็บสตรอเบอรี่และการดูแลพืชพันธุ์ต่างๆ และเริ่มมีความสนิทสนมกับพฤกษ์มากขึ้น วันนี้สตรอเบอรี่ดูสวยงามมากเลยค่ะ ฉันไม่เคยเห็นผลไม้ที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย เป็นเพราะคุณช่วยดูแลไร่ไงล่ะครับ มีนามีมือที่นุ่มนวลและใจที่รักธรรมชาติ สตรอเบอรี่เลยงอกงามแบบนี้ มีนายิ้ม ขอบคุณค่ะ แต่จริงๆ ฉันคิดว่าเป็นเพราะคุณพฤกษ์ดูแลดีมากกว่า ถ้าคุณชอบที่นี่จริงๆ ก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆ ได้เลยนะครับ ผมจะดีใจมากที่ได้มีเพื่อนร่วมดูแลไร่นี้ หัวใจมีนาเริ่มเต้นแรง ฉันจะคิดดูค่ะ แต่ฉันก็ชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของพฤกษ์และมีนาเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆวัน วันที่พวกเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่ไร่พฤกษ์ตะวัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองเริ่มเป็นมากกว่ามิตรภาพธรรมดา คืนหนึ่งที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ดวงดาวเต็มท้องฟ้า พฤกษ์และมีนาได้นั่งคุยกันข้างกองไฟ ขณะที่อากาศเย็นลงเรื่อยๆ คืนนี้ดาวสวยมากเลยนะครับ ใช่ค่ะ ฉันไม่เคยเห็นท้องฟ้าที่สวยแบบนี้มาก่อนเลย ในเมืองมันมีแต่แสงไฟมากเกินไป ที่นี่เงียบสงบและห่างไกลจากความวุ่นวาย ผมชอบที่นี่ เพราะสงบและความเรียบง่าย ฉันก็เริ่มรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่แค่ชั่วคราว แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้ว ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ผมจะทำให้คุณมีความสุข และรู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้าน ผมอยากให้คุณรู้ว่าไร่นี้เป็นบ้านของคุณด้วย มีนารู้สึกอบอุ่นในใจ ขอบคุณค่ะคุณพฤกษ์ คุณเป็นคนที่อบอุ่นและใจดีมาก มีนา ผมอยากบอกอะไรบางอย่าง ดวงตาของพฤกษ์และมีนาประสานกัน ใจของทั้งสองคนเต้นแรง ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเขาเริ่มเปิดเผยทีละนิด ความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลางไร่พฤกษ์ตะวันกำลังเบ่งบานอย่างช้าๆ ความสัมพันธ์ของพฤกษ์และมีนาเดินทางมาถึงจุดที่ทั้งคู่ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกที่มีต่อกันได้ พฤกษ์ตัดสินใจสารภาพความรักกับมีนา ในวันที่ไร่พฤกษ์ตะวันเต็มไปด้วยดอกไม้สีขาว มีนา ตั้งแต่วันที่คุณมาถึงที่นี่ ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปมาก คุณนำความสุขและรอยยิ้มมาสู่ไร่นี้ คุณพฤกษ์ ผมรักคุณมีนา ผมอยากให้คุณอยู่ที่นี่กับผมตลอดไป คุณจะยอมรับความรักของผมไหม มีนาน้ำตาซึม ฉันก็รักคุณค่ะ คุณพฤกษ์ ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ฉันอยากอยู่ที่นี่กับคุณตลอดไปเช่นกัน ทั้งคู่กอดกันท่ามกลางไร่สตรอเบอรี่ รักแท้ที่เกิดขึ้นในไร่เล็กๆแห่งนี้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์และงดงามเหมือนกับสตรอเบอรี่ที่สุกงอมบนต้นที่พวกเขาดูแลร่วมกัน หลังจากที่พฤกษ์และมีนาตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน พวกเขาได้ร่วมกันดูแลไร่พฤกษ์ตะวันต่อไปโดยมีความรักและความเข้าใจเป็นพื้นฐานของชีวิตคู่ ไร่พฤกษ์ตะวันแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่ทำงานหรือที่พักอาศัยของพวกเขา แต่ยังเป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเขาได้ค้นพบความรักที่แท้จริง ซึ่งจะคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป